ข่าววันนี้นะคะ Kung Charles har cancer, Prins Harry reser hem. Kung แปลว่ากษัตริย์หรือพระราชานะคะ Cancer แปลว่ามะเร็งนะคะ เดินทางกลับบ้านนะคะ reser hem ซึ่งเป็นการเดินทางระยะไกลนะคะ ถ้าคำว่ากลับบ้านเฉยๆนะคะ ใช้คำไหนเป็นภาษาสวีเดนลองเขียนมาในคอมเมนต์นะคะ เช่นกรณีที่เราไปทำงานใกล้ๆบ้านแล้วกลับบ้าน หรือไปจ่ายตลาดแล้วกลับบ้าน ใช้สำนวนไหนลองเขียนมานะคะ ถ้ามีคนเขียนมาเยอะพอ Magrood จะเฉลยให้ มาดูเนื้อหาข่าวนะคะ คืออาสมเด็จพระเจ้าชาลส์เนี่ยนะคะ เป็นมะเร็ง แล้วเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยนะคะ ก็เดินทางกลับบ้านนะคะคำว่า hem hemma hemifrån ใช้อย่างไรไปดูได้ในบท adverb นะคะ ในเล่มแดงและเล่มเขียว แล้วคลิปสั้นต่อไปนี้ Magrood จะพยายามเขียนชนิดของคำให้ด้วยนะคะ เพื่อที่นักเรียนออนไลน์ของ Magrood เนี่ยจะได้ไปเปิดดูคลิปในบทนั้นๆ ได้ จะได้เห็นการผันการใช้งานที่ถูกต้องนะคะ เพื่อให้มีชีวิตอยู่สวีเดนได้อย่างง่ายๆ แล้วก็ก้าวหน้าในงานก้าวหน้าในการเรียนนะคะ ถ้าอยากมีพี่เลี้ยงภาษามีคนช่วยติวการบ้านติวก่อนสอบให้นะคะ ติดต่อได้ที่ Magrood ดอท เอส อี เพื่อชีวิตดีๆ ที่สวีเดน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ